สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะตุ๊กพาทุกท่านมาอัปเดตบรรยากาศของที่ดินสวนมะลิเก่านะคะคลอง 10 กม.16 อำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีค่ะ เราพามาอัปเดตบรรยากาศกันนะคะ นี่บรรยากาศ มีการพัฒนานะคะ เห็นไหมคะ ไฟฟ้าประปาเขาถึงแล้วนะคะ นี่เห็นเสาไฟฟ้าไหมคะ ที่นี่เรายังมีแปลงว่างอีกหลายแปลงนะ เดี๋ยวรายละเอียดเบื้องต้นเดี๋ยวตุ๊กจะระบุไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ซึ่งที่ดินที่นี่นะคะ ก็เนื้อที่แต่ละแปลงก็อยู่ที่ 260 ตารางวาโดยประมาณนะคะ นี่เราพามาอัปเดตบรรยากาศของที่ดินแนวสวนเกษตร ที่ดินสไตล์บ้านสวนนะคะสำหรับท่านใดที่แบบกำลังหาที่ดินปลูกต้นไม้ สร้างบ้านสวนทำสวนเกษตรแนวผสมผสานนะคะ หรือจะทำเป็นธุรกิจอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะนี่ เห็นไหมเห็นไหม แล้วพามาอัปเดตบรรยากาศด้านข้างนะคะ นี่ดูซ้ายขวานะ มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะคะ เดี๋ยวเราจะพาอัปเดตตลอดทั้งซอยเลยนะคะ นี่ เห็นไหม ท่านใดกำลังมองหาที่ดินเพื่อทำบ้านสวนนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาเยี่ยมชมที่ดิน แล้วก็เลือกแปลงที่ถูกใจได้เลยนะคะ เนี่ย มาเกษียณที่นี่ได้เลยนะคะ เห็นไหมแปลงที่ว่างก็จะปักธงไว้อย่างเงี้ย นี่ ซ้ายขวา ด้านหลังก็มีลำรางเพื่อการเกษตรด้วยนะคะ มีน้ำใช้ตลอดทั้งปีนะคะ ด้านหลังเนี่ยเราติดกับคลองแอน ด้านหน้าเราติดกับคลอง10นะคะ และเส้นนี้นะคะก็สามารถที่จะออกไปถนนรังสิตนครนายกได้นะคะ ออกไปหนองแคสระบุรีได้นะคะ การเดินทางสะดวกสบายนะคะ ถนนก็กว้างมาก มีหลายแปลงคุณลูกค้าก็เข้ามาใช้ประโยชน์แล้ว เข้ามาสร้างบ้านแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ บางแปลงนะคะ คุณลูกค้าก็ทำเป็นสวนเกษตรผสมผสานนะคะ ขุดบ่อเลี้ยงปลา บางแปลงก็ปลูกกล้วยนะคะ นี่ ปลูกกล้วย ปลูกไผ่ ปลูกมะม่วงนะคะ ปลูกต้นไม้ก็ได้หลายอย่างนะคะ หรือท่านใดชื่นชอบไม้เศรษฐกิจก็ปลูกได้นะ ไม้พยุงเนาะ นี่อย่างแปลงเนี้ยสวยงามมาก นี่ นะคะ สวยงามสวนเกษตรผสมผสานมีบ่อปลาด้วย บางแปลงก็ปลูกมะพร้าวปลูกกล้วยเนี่ย ปลูกต้นแค บางแปลงก็ทำเป็นธุรกิจนะคะ เส้นนี้นะคะ ออกไปด้านหลังก็ได้นะ อันนี้คือติดคลองแอนเลยเนาะ วันนี้ก็พามาอัปเดตที่ดินแนวสวนเกษตร เดี๋ยวเรากลับไปหน้า ทางเข้าทางคลอง10เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเรากลับรถกลับไปนะคะ สำหรับท่านใดที่อยากได้ที่ดินที่นี่นะคะ ก็ติดต่อคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ 0992216289 ค่ะ